เริ่มครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนนารายณ์ประถมวิทยา วันนี้จะนำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาโลชั่น cleansing ทำความสะอาดผิวหน้า ที่มีส่วนผสมของสารเคอร์คูมินอยด์ที่สกัดจากขมิ้นชันด้วยไมโครเวฟ โดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นตัวทำละลายค่ะ
ทุกท่านทราบไหมคะว่าขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดของการทำความสะอาดผิวหน้าไม่ใช่การล้างหน้า แต่เป็นการเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนการล้างหน้าค่ะ ถึงแม้บางท่านจะออกตัวก่อนว่าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า แต่อย่าลืมนะคะว่าทั้งครีมทั้งกันแดดฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งมลภาวะต่างๆ ก็ทำให้ผิวหน้าเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกค่ะ ดังนั้น cleansing จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ ในปัจจุบันนะคะ cleansing มีทั้งแบบเนื้อน้ำ แบบเจล แบบน้ำนม แบบ oil แล้วก็แบบโฟม ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของ cleansing ก็เพื่อเช็ดคราบกันแดด ครีมมลภาวะต่างๆ หรือสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าของเราค่ะ และโดยปกติแล้วนะคะ cleansing จะใช้คู่กับสำลีใช่ไหมคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่า cleansing จะไม่ได้ใช้คู่กับสำลีต่อไป และจะเป็นอย่างไรถ้า cleansing เป็นเหมือนเนื้อโลชั่น และนี่ก็เป็นประเด็นท้าทายที่ทางทีมเราอยากจะทำ cleansing ที่เป็นเนื้อโลชั่นขึ้นค่ะ และต้องมีสารสกัดที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวค่ะ จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะพบว่าสมุนไพรไทยที่นำมาเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางมีอยู่หลายชนิด ซึ่งเราค้นพบว่าขมิ้นชันมีสารที่แสดงฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอยู่ 2 ชนิดนั่นก็คือน้ำมันหอมระเหยและกลุ่มสารเคอร์คูมินอยด์ค่ะ ซึ่งกลุ่มสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยนะคะ สามารถนำเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางได้ค่ะเนื่องจากมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และสามารถชะลอการเกิดริ้วรอยได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงศึกษาวิธีการสกัดขมิ้นชันเพื่อให้ได้น้ำมันหอมระเหยและกลุ่มสารเคอร์คูมินอยด์ซึ่งนั่นก็คือวิธีการสกัดด้วยคลื่นไมโครเวฟโดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นตัวทำละลายค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาปริมาณสารเคอร์คูมินอยด์และเพื่อทดสอบความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของขมิ้นชันที่สกัดด้วยไมโครเวฟโดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นตัวทำละลายค่ะ และ 2. เพื่อพัฒนาสูตร cleansing lotion ทำความสะอาดหน้าที่มีส่วนผสมของเคอร์คูมินอยด์และออกแบบการทดลองโดยมีการควบคุมได้แก่ ปริมาณผงขมิ้นชัน ระยะเวลาและจำนวนรอบค่ะ
สำหรับวิธีการดำเนินโครงงานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมตัวอย่างผงขมิ้นชัน เราจะทำการสุ่มเก็บเหง้าขมิ้นชันที่ได้จากแปลงเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอนารายณ์มาทำความสะอาดแล้วหั่นเหง้า นำเข้าตู้อบลมร้อน แล้วบดละเอียด หลังจากนั้นร่อนผ่านตะแกรงเก็บใส่ถุงกันความชื้นเพื่อรอการสกัดสารสำคัญต่อไปค่ะ 2. ขั้นตอนการสกัดผงขมิ้นชันด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสุรินทร์ โดยทำตัวอย่างปริมาณ 2 และ 4 กรัมต่อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปริมาตร 20 มิลลิลิตร นำไปสกัดด้วยเครื่องไมโครเวฟแล้วนำมากรองด้วยชุดกรองบลูสเตอร์เซรามิกค่ะ 3. ขั้นตอนการวิเคราะห์ปริมาณสารเคอร์คูมินอยด์ด้วยวิธี GCMS โดยส่งตัวอย่าง 2 ตัวอย่างที่ไปที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งตัวอย่างที่ 1 คืออัตราส่วนของขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ต่อ 1 และตัวอย่างที่ 2 คืออัตราส่วนของขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 2 ต่อ 1 ค่ะ และขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนการเตรียมสารละลาย สิ่งที่ต้องเตรียมคือนำสารสกัดขมิ้นชันไปปั่นเหวี่ยงเพื่อแยกส่วนของแข็งและของเหลวออกจากกันค่ะ 2. เตรียมสารละลาย DPPH 3. เตรียมสารละลายมาตรฐานโทล็อก 4. เตรียมสารละลายตัวอย่างสารสกัดขมิ้นชันค่ะ และขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียม stock solution ที่ความเข้มข้นต่างๆค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการวิเคราะห์สารต้านอนุมูลอิสระ โดยปิเปตสารละลาย DPPH ลงในหลอดทดลอง เติมสารละลายมาตรฐานโทล็อกแต่ละความเข้มข้น ผสมให้เข้ากันด้วยเครื่อง Vortex Mixture ตั้งทิ้งไว้ในที่มืดเป็นเวลา 30 นาที แล้วนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer ที่ความยาวคลื่น 517 นาโนเมตร ทำการทดลองซ้ำ 3 ครั้งค่ะ สำหรับการวิเคราะห์สารละลายตัวอย่างขมิ้นชัน ให้ทำการวิเคราะห์เช่นเดียวกับสารละลายมาตรฐานโทล็อกค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะ ในการศึกษาปริมาณสารเคอร์คูมินอยด์ที่สกัดจากขมิ้นชันด้วยไมโครเวฟ โดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น โดยเราทำการทดสอบด้วยเทคนิค GCMS ค่ะ เป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ ในตารางที่ 1.1 จะเป็นอัตราส่วนขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าว 1 ต่อ 1 ค่ะ ซึ่งจะพบสารลูพิออลและสติมาสเตอรอลค่ะ ซึ่งเป็นสารกลุ่มไขมันและสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ จากตารางที่ 1.2 จะเป็นอัตราส่วนขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าว 2 ต่อ 1 ค่ะ ซึ่งจะพบสาร AR turmerone turmerone และเคอโรนค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ และจากการศึกษาทดสอบความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ ของขมิ้นชันในอัตราส่วนขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าว 2 ต่อ 1 จากตารางกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอนุมูลอิสระและความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานโทล็อกค่ะ ซึ่งมีค่ายับยั้งอนุมูลอิสระ DPPH เท่ากับ 30.47 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ และจากตารางขอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เปอร์เซ็นต์การยับยั้งอนุมูลอิสระและความเข้มข้นของสารตัวอย่างขมิ้นชันค่ะ ซึ่งมีค่า IC 50 อนุมูลยับยั้ง อนุมูลอิสระ DPPH เท่ากับ 76.19 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าสารสกัดขมิ้นชันที่สกัดด้วยไมโครเวฟโดยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นตัวทำละลาย ในอัตราส่วนขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าว 2 ต่อ 1 จะพบสารสำคัญในขมิ้นชันมากกว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากขมิ้นชันที่สกัดด้วยไมโครเวฟในอัตราส่วนขมิ้นชันต่อน้ำมันมะพร้าว 2 ต่อ 1 ด้วยวิธีการวิเคราะห์แบบ DPPH โดยใช้รูปแบบปริมาณความเข้มข้นของสารตัวอย่าง ที่ทำให้สารอนุมูลอิสระลดลง 50%ได้ผลเท่ากับ 76.19 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ และ เราจะพัฒนา ผลิตภัณฑ์ cleansing เป็นเนื้อแบบโลชั่นค่ะ สีขาวขุ่น ซึ่งบรรจุในหลอดขนาด 50 กรัม และในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาสูตรกับบริษัทดารินแลบอราทอรี่จำกัด ของมอนเรศวรค่ะ ซึ่งนี่จะเป็นใบเสนอราคาค่ะ และขั้นตอนการผลิตผลิตภัณฑ์ค่ะ นี่จะเป็นรูปแบบตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ค่ะ และโลโก้แบรนด์และโลโก้ผลิตภัณฑ์ที่ทางทีมของเราได้ร่วมกันออกแบบค่ะ และเราจะมีช่องทางการสั่งซื้อทั้งหมดสองช่องทางค่ะ ก็คือเพจ Facebook และ TikTok ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านกิตินเสรีหวานเจี๊ยบนะครับขอเรียนเชิญท่านกรรมการครับ
ครับสงสัยครับว่าทำไมต้องใช้ไมโครเวฟ ถ้าเกิดใช้ตัวทำละลายทั่วไปก็น่าจะ สกัดได้หรือว่าต้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าที่เราใช้การสกัดแบบไมโครเวฟเพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะ แล้วก็ลดระยะเวลาในการสกัดด้วยค่ะ แล้วก็สามารถลดปริมาณของตัวที่เรานำมาสกัด ด้วยค่ะ
คือกำลังจะสงสัยไงว่าอย่างรูปที่เราดูเนี่ยมันคือ ไมโครเวฟในครัว ลองนึกว่า มันขายดีมากเลยแล้วเธอต้องสกัด100 กิโลต่อครั้งเงี้ย แล้วเราจะไปเอาไมโครเวฟที่ไหนที่มันขนาด ใหญ่ขนาดนั้น อันนี้คือฝากไปคิดนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าจะขยายการผลิต หรือถ้าเกิดได้ออเดอร์ขนาดนั้น ก็สั่งสารสกัดมาเลยก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ไม่รู้ว่าเรามองยังไง
ขออนุญาตถามว่า จุดเด่นของสินค้าหนูอะค่ะ ถ้าจะแข่งกับสินค้าอื่นในท้องตลาด หนูจะชูจุดเด่นของหนูเป็นอะไรที่จะทำให้ลูกค้ามาซื้อค่ะ
ด้วยความที่ cleansing ทั่วไปในท้องตลาดใช่ไหมคะ เราต้องใช้ร่วมกับ สำลี แต่ว่าในของเราเนี่ยเราจะพัฒนาเป็นเนื้อแบบโลชั่นค่ะ ซึ่งเราไม่ต้องใช้สำลีในการเช็ด ผิวหน้าเนื่องจากว่าสำลีก็มีความส่งผลที่จะทำให้ผิวหน้าเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ และอีกทั้ง cleansing ของเรานะคะมีส่วนผสมของสารสกัดจากขมิ้นชัน ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ และมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ และต้านการอักเสบด้วยค่ะ จากขมิ้นชัน
แล้วคือถ้ามันเป็นโลชั่นเนี่ยวิธีการใช้มันเป็นยังไงคะคือทาเช็ดลงไปแล้วสุดท้ายมัน ต้องล้างออกหรือว่าต้อง
ล้างออกค่ะ
ไม่ต้องเช็ดออกเลยอะค่ะ
ไม่ต้องเช็ดออกค่ะ แต่ว่าเราสามารถล้างออกหรือว่า เราสามารถล้างออกได้เลยค่ะ
ก็คือทาโลชั่นเสร็จปุ๊บก็ไปล้างน้ำไม่ต้องทำการเช็ดออกใดๆ
ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์ถามเมื่อกี้ ลองหรือยัง ได้ลองเองหรือยัง
ตอนนี้คือผลิตภัณฑ์ของเราค่ะอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาสูตรอยู่ค่ะ แต่ว่าคือถ้าเราได้สาร ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวทดลองมาแล้วค่ะ ก็คือเราจะมีการทดสอบโดยการ ทดสอบเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ และในการทดสอบก็คือเราจะใช้การสำลีนะคะมาเช็ด ในการเช็ดว่ามันสามารถลบเครื่องสำอางหรือว่าลบสิ่งสกปรกออกได้ค่ะ เป็นการทดสอบค่ะ
คือโดยปกติอาจจะเคยใช้ประมาณเนี้ยซึ่งทุกครั้งที่ใช้ก็ต้องเช็ดออกก่อนที่จะไปล้างก็เลยสงสัยว่าของหนูเนี่ยไม่ต้องเช็ดเลยเออน่าสนใจเนาะ อ่า ขอบคุณค่ะ
ตัว cleansing แบบโลชั่นที่บอกว่าไม่ต้องเช็ด ออกเนี่ยถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมทำได้แน่ๆค่ะ แต่อยากทราบว่าเราจะออกแบบเองหรือเรากำลังจะให้บริษัทที่เราไปติดต่อด้วยเขาออกแบบให้ค่ะขออีกทีหนึ่ง
หมายถึงสูตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือสูตรทางบริษัทจะเป็นคนคิดสูตรให้เราค่ะทั้งหมด 5 สูตรค่ะ แล้วจะส่งตัวอย่างมาให้เราทดลองสูตรค่ะว่า เนื้อสัมผัสแล้วก็กลิ่นแล้วก็สีค่ะ มันจะ ต้องตรงกับความต้องการของเราไหมคะ
จุดเด่นงานวิจัยเราเนี่ยเราบอกว่าอยู่ตรงที่เป็น cleansing แบบโลชั่นที่ไม่ต้องใช้สำลีเช็ด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าคนที่ทำให้เรากลายเป็นบริษัทที่เขาทำเครื่องสำอางแล้วออกแบบสูตรมาให้เรา5สูตรใช่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ขอย้อนกลับไปเรื่องไมโครเวฟที่ใช้สกัดกลิ่นนะคะ ถ้าเราบอกว่าสกัดด้วยไมโครเวฟให้ผลดีนั่นแปลว่าเราได้เปรียบเทียบแล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการสกัดด้วยไมโครเวฟเทียบกับวิธีการสกัด ที่เคยมีมาเนี่ย อันนี้มันให้ผลที่ดีกว่าหรือเทียบเท่า
เราอ้างอิงจากงานวิจัยค่ะ ถ้าเป็นการกลั่นแบบนี้ มันจะใช้เวลาที่นานมากกว่าค่ะ และใช้ตัวทำละลายที่มากกว่า กับการแช่
ในตารางสารสกัดที่ทดสอบด้วย GC-MS นะคะ ชี้ ให้เห็นสารลดผลของ KG 1 KG 2 ได้ไหมคะ
ค่ะ คือในการวิเคราะห์ค่ะ มันจะเป็นการวิเคราะห์ด้วยเทคนิค GCMS แล้วเราใช้การวิเคราะห์เชิงคุณภาพ เนื่องจากว่าเราไม่มีสาร standard ที่เป็นของ curcuminoid ค่ะ ในการมาทดสอบเราก็เลยเลือกใช้เชิงคุณภาพค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ ผล การวิเคราะห์ไม่พบสาร curcuminoid ค่ะ แต่ว่าก็จะพบสาร lupeol แล้วก็ stigmasterol แล้วก็ turmerone carvone แล้วก็ turmerone ค่ะ ซึ่งเป็นสารในกลุ่ม สารที่อยู่ในขมิ้นชันค่ะ
ไอ ผมว่าบริษัทมันน่าจะมี library ของ curcuminoid อยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ standard แต่ว่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าทำไมเราไม่ใช้ LC หรือว่ามันความจำกัด
HPLC ใช่ไหมคะ อ๋อ คือ HPLC ก็คือในที่ที่เราไป จะไปทดสอบอะค่ะ คือเขาไม่มี standard ด้วยแล้วทีนี้ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือ ไม่เครื่องไม่พร้อมใช้งานค่ะ เราก็เลยต้องเลือกใช้ GCMS ค่ะ
มันก็เลยไม่แน่ใจว่า ด้วยจุดเดือดของ curcuminoid กับเทคนิคนี้มันใช้กันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราลองไปทบทวนดูว่าเพราะจริงๆ UMS ยังไงมันก็มี library ของแต่ละ standard อยู่แล้วแหละเพราะมันสาร known มันไม่ใช่สาร unknown อยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ใช่ ปัญหาตรงนั้นมากหรือเปล่านะครับลองไปทบทวนดูนะ
ครับขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการอย่างสูงครับและขอขอบคุณน้องๆจากทีม NK โรงเรียนหวานเจี๊ยบโรงเรียนนาลัยครับผมวิทยาจังหวัดสุรินทร์ครับ